สวัสดีครับ
อุ้ย
12565
มันได้ของดีเหรอ
โอ้โห
ไปเข้ามาแล้วแยกเป็นกลุ่มเลยแก๊งใครแก๊งมายืนเป็นกลุ่มเลยเคลียร์ทีเดียวหากลุ่มใครกลุ่มมันเลยครับ
นี่มายืนตรง
ไวไว
พี่นะ
ฝั่งแดงเนี่ยยืนฝั่งแดง
ไปฟังพี่ก๊อฟก่อน
ไม่มาอยู่
นี่ทางนี้ทางนี้
มึงอย่าไป
เลยแก๊งเป็นกลุ่มเลย
ไปถึง
ไอสายฟ้ามันมาแล้วอ่ะมันมาแต่งตัวแล้วอ่ะ
ก็ ticket เลยครับตอน ticket ให้เขาให้นายกเอาพวกบัตรแกงอะไรให้เลย
โอเคครับวันนี้ก็มาเปิดกระชากันนะครับมา
ไม่ก็
พี่คิมเขามาแล้วต้องไปตรงไหนอ่ะเขาไม่มีเลย
ไม่ยังไงตรงประตูวาร์ปซ้ายมือตรงหน้าพา
อยู่ตรงสะพานเนี่ยพี่คิม
หน้าพาไงหน้าพา
คิมไหน
คิมดับเบิลเฮดเนี่ย
ให้เขามีของอะไรครบยังบัตรแก๊งอะไรหมดยัง
ไม่มีอะไรเลยพี่
ให้เขา ticket หานายก
ไอวินมารับกูหน่อย
ฮะเดี๋ยวแล้วทำไมใส่แว่นแล้วกลายเป็นหัวเขียวเดี๋ยวคืออะไรคืออะไร
ไปบูด
ฮะเฮ้ยกูไม่เอาทรงนี้อะไรอ่ะ
อยู่ตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยอะไรใส่แว่นแล้วอะไรกูไม่เคยแต่งหน้านี้ที่นี่เลยนะกูไม่เคยแต่งหน้านี้ที่นี่เลยนะ
ไปบูดอ่ะ
กำลังไปเนี่ยพี่
คืออะไรอ่ะโอ้พระเจ้า
ลงมา
เฮ้ย
อยู่สภาตรงไหน
กูไม่เคยกูไม่ที่นี่กูจำได้ว่ากูไม่เคยแต่งอย่างนี้เลยนะเอาอ่ะได้ไอ้ก๊อฟไอ้เหี้ยพี่ก๊อฟยาเพื่ออะไรของแกวะเฮ้ย
มีใหญ่อยู่
เชื่อควักมา
ไอ้เหี้ยแม่งหักหน้าทำทำไมอ่ะ
เอาไปทีละแก๊งก็ได้นะ
ทำไมกลายเป็นงานนี้ได้
งานศพครับงานศพ
ทำไมกลายเป็นงานนี้ได้ใครก็ได้เล่าฟังหน่อยเกิดอะไรขึ้นครับสักคน
เบื่อเว้ยกูอายเขาเนี่ยเหี้ยทำแบบเนี้ย
เห็นภาพมีปากขาวเป็นคนมาเปิดครับ
แม่มาแทงผมด้วยเลยแทงผมน่ะ
ไอ้ปากขาวไอ้นี่เหรอไอ้หัวงอกนี่ปะ
ใช่ครับผมงอกครับ
ข้าวไม่ค่อยอร่อยพี่ก็เมื่อกี้
ไปแทงอะไรไปแทงเขาวะเกิดอะไรขึ้น
เขาพูดไม่ค่อยเข้าหูผมครับ
วอร์โซนอะวอร์โซน
รู้คือใคร MD กับ KOD
MD ครับ MD
อ่ะแล้ว KOD
KOD ใช่ครับ KOD ด้วยครับพูดเหมือนแบบ
ส่วน MD ก็ไม่ค่อยเข้าตาครับ
อย่างนี้ต้องทำไงดีครับไม่เข้าหูไม่เข้าตากันเลยอย่างนี้ทำไงกันดี
ครับส่วนผมไม่เข้าใจ
อันนี้ไม่เข้าใจ MK มึงไปทำไมมึงอะไรเขาเนี่ย
สวย สวยสวย
มาช่วย LK
ผมมาไม่ผมมากิน
มาร่วมงานครับเขามาร่วมงาน
ผมร่วมงาน
เขาเฉยไม่ได้ตีเขาเลยน้ำออกไปเลย
ผมก็เห็น LK โดน
โดนครับโดนครับ
อ๋อโดนเหรอโดนเหรอ
ควักใส่กันนิดหน่อย
อ๋ออาทีเนี้ยแล้วเอาไงกันต่อในเมื่อไม่เข้าหูไม่เข้าตาไม่เข้าใจกันเนี่ยเอาไง
ไอพี่กอล์ฟผมกลับ
MD เรียงมาเลยก็ได้ครับแก๊งไหนก่อนก็ได้
ถ้าศึกมันใหญ่ขนาดนี้2-2ไปเลยก็ได้บ้างครับ
2-2ดีกว่าครับ
ไม่ 2-2เหรอ
2-2ไปเลยครับ
2-2ไม่ได้วัดฝีมือดิ
อยาก warm อยาก warm สคริปต์ก่อนนะครับ
ก็วัดเหมือนกันแหละครับ
วัดฝีมือดิ
2-2ไม่ได้วัดฝีมือจริงครับจริงครับ
จริง
เอาแต่เมื่อกี้ตี2-2นะพี่ก๊อฟ
กลัวเปล่า
ก็หมายถึงว่า2-2ก็ได้แต่พี่อยากเห็น1-1สักหน่อยก่อนดิ
จริงนะวัดฝีมือ
วัดฝีมือเดี๋ยวค่อยกด1-1ก็ได้
หนึ่งที่หลังก็ได้ครับพี่เดี๋ยว
LK กลัวหรือเปล่า LK กลัวหรือเปล่า
กลัวแพ้1-1แล้วครับ
เออ
ใจเย็นครับใจเย็น
ใจเย็นนะใจเย็นนะไม่บัฟครับไม่บัฟไม่บัฟใจเย็น
งั้นขอชน Diamond Head ก่อนเลยครับพี่
2-2ก็ได้ครับแต่พี่อ่ะอยากเอาจริงนะพี่รู้สึกว่า1-1มันน่าจะเห็นอะไรมากกว่า
จริงนะครับพวกหนึ่งครับ
จริงครับจริงครับ
2-2เปิดงานก่อนก็ได้ครับพี่แล้วเดี๋ยวค่อย1-1ก็ได้ครับ
เดี๋ยวไล่เก็บที่หลังก็ได้ครับ
ถูกต้องครับ
กาหมัดเมานี่
อะไรได้เปรียบพี่ตอดเอาหมด
พี่ต้องถามทาง MD มากกว่าว่ายังไง
มันไม่มีเมนูแต่งกลับ
ตอนนี้น่าอยากเจอ LK
reskin ดิครับ
เพราะเราแก๊งใหม่มาใช่เราแก๊งเอาแก๊งขึ้นมาใหม่ตรงนี้มันเป็นหน้าเดิมๆไงมันน่าจะรู้หลายๆอย่างแล้วพวกเราเพิ่งมาใหม่เราอยากเล่นแบบไหนมากกว่า
พี่กอล์ฟครับ reskin ดิครับ
ใครที่หนึ่งของที่นี่ก็ได้ครับ
หนึ่งที่นี่ MK ดิ
โอ้ยสวยแล้ว
ได้หมดเลยครับเดี๋ยว LK อยากเจอก่อน
แต่เมื่อกี้เราอยากเล่นกับ LK ก่อนหรือเอาใครก่อนเราอยากเล่น
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวไหมฮะเฮ้ยแล้วกูใส่ชุดแก๊ง
เอา LK ก่อนก็ได้ครับ
เล่น LK
เอากันแต่งไม่ใช่เหรอ
ครับอยากเล่นกับเราก่อน
เพื่ออะไรอ่ะไม่ยอมเปลี่ยน
เดี๋ยวพี่จัดของอีเวนต์ให้เล่นเท่าของเข้ากันเลยได้วัดฝีมือตรงๆเลยไม่ต้องมานั่งรำกันว่าของเกินของเยอะกว่าเดี๋ยวเอาของเท่ากันเลยรถเหมือนกันอาวุธเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมด
เจ็บคอแล้วเนี่ยมาทางนี้เนี่ย
นะครับ
เปลี่ยนได้แต่เปลี่ยนกลับไม่ได้
ได้นะวันไหนดีเอาทีละคู่เลยวันไหนดี
พรุ่งนี้เลยก็ได้ครับ
พรุ่งนี้หลังจากคู่นี้ต่อ MK ต่อเลยไหม
อย่างนี้
MD MK ต่อเลยไหม
ไม่พี่จะบอกเรื่องเกาะ
เรื่องมันเกิด2-2อย่างนี้
พี่กอบเรื่องมันเกิด2-2พี่
ไม่เดี๋ยวเราวัด1-1จบแล้ว
เฮ้ยพี่กอล์ฟบอกอีกทีนึงผมลืมเปลี่ยนหัว
แต่แผล2-2มันสดกว่านะพี่
พี่กอฟจริงครับพี่กอฟ
จับคู่
ไม่ครับ
ไหมครับ
เดี๋ยว2-2
ได้ผมเอาผมได้หมดแหละถ้าจับก็
ได้หมด
ผมอ่ะ
2-2แผลมันสดจริงครับเดี๋ยวค่อยจดใหม่ก็ได้2-2อ่ะเอา1-1ก่อนได้ไหม
ค่อยสับคู่ได้ไหม
ตรงกลัว
ก็อยาก1-1ครับอยากลองแบบ1-1
2-2เพิ่งชนะมาไม่กลัวเลย2-2เพิ่งชนะมา
ให้เขาลองสคริปต์ก่อนให้เขาลองสคริปต์ก่อน
ไม่ใช่พี่กอฟมันคือเมื่อกี้พวกเราอ่ะไปต้อนรับเขาแต่เขามองพวกเราโบไงพี่เข้าใจปะ
เข้าใจก็นี่ไงพี่ก็เลยบอกไงว่าเรา
ใช่ใช่ก็โชว์มุมโกให้ผมดูหน่อยได้ไหม
ไม่รู้หรอกไม่มีใครตอบสักคน
เมื่อกี้ MKK ไปแล้วไม่เห็นหน้า
ไม่ถ้าชักไม่กล้าไม่เป็นไรนะครับ2-2ก็ได้ถ้าชักไม่กล้า
เฮ้ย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 ไม่กล้าเลยครับ
เมื่อกี้เพื่อนเราใส่สุดใส่ก่ออยู่ใน
เราใส่สูตร
เราใส่ก่อน
บ๊อบว่าไงบ๊อบ
ไปกัน
บ๊อบเอาไงบ๊อบบี้เนี่ยฟังเสียงบ๊อบบี้ดิ
ว่าไงครับพี่
เอาไงครับเรา2-2เอ้ยฝั่งมือเรา2-2หรือ1-1แต่กูอยากเล่น1-1นะ
ไม่ก็ถ้าอยากเล่น1-1ก็อย่างนี้ไหมล่ะครับผม1-1ซัดกับ SMD แล้วก็ MKK ซัดกับ KOD เลย
ถูกแล้ววันที่2ก็สับคู่กัน
นั้นก็ได้ครับได้ครับ
ถ้าไม่จบวันที่3ค่อย2-2
แล้ววัน3 3 3ไหมแบบ2-2ไหมพี่กอฟ
วันที่3วันที่3ค่อย2-2วัดครบเลยวัดทุกอย่าง
ได้พี่3วัน เอาบ้าบอล
พี่ก๊อฟเนี่ยสาม
อย่าง
นี่ก็ดีนะ
ได้ครับ
ไหมสามวันไหวไหมล่ะกูไหวดูไหวแล้วพวกเล่นกันไหวไหมสามแก๊ง
ไหวไหวไหว
ไหวครับ
MD
ไปนะอ่ะเข้าหน้าแบบนี้
ไหวครับไหว
พี่สุให้เข้าใจก่อน เดี๋ยวสี่แก๊งนี้นะครับ จะเล่นกันแบบไขว้แล้วกันพรุ่งนี้จะเป็นคู่แรกคือ LK กับ AMD พี่ขอเล่นเป็นหนึ่งลีแล้วกันยังไม่ต้องวุ่นวายเนาะเล่นเป็นวันเอา
ได้ครับได้ครับ
คู่แรกจะเป็น LK AMD คู่ที่สองจะเป็น MKK กับ KOD วันที่สองครับจะเป็น LK กับ KOD แล้วก็ SMD กับ MKK แล้วถ้าไม่จบวันที่สามค่อยมา2-2กันอีกทีหนึ่งอันนี้คุยก่อนนะ วันที่สามไม่รู้มีหรือเปล่าแต่สองวันนี้ต้องมีแน่นอน ทีนี้ของเล่นทั้งหมดทั้งสี่แก๊งนี้จะเล่นของเท่ากันนะครับ จะเอาของเป็นส่วนกลางให้
ได้ครับได้ครับได้ครับผม
ของเท่ากันหมดทุกอย่างเล่นเท่ากันหมด เล่นตั้งแต่กี่โมงดี1 ทุ่มถึงตี 2ไหมเอาเวลามาเลยครับคุยทีเดียว
โอ้โหไอ้เหี้ย
ได้ไหมครับได้กี่ไฟอะครับมันเป็นไฟตรงได้กี่ไฟ
ก็เล่นเรื่อยๆครับปกติสภาจะมาครับไฟหนึ่งไฟอยู่แล้วแต่พี่ว่าเป็นแนวนี้ก็น่าจะซักกันด่วนๆแล้วบ้างไม่ต้องกำหนดที่อะไรแล้วบ้าง
ไฟตรงเหรอพี่
ก็ 2 ทุ่มครึ่งดีกว่า
พี่เมื่อกี้เขาพูดถึงไฟอุ้มไม่ใช่ไฟตรงไม่ใช่เหรอพี่ต๊อด
เล่นอุ้มไหม
แล้วอ่ะ
อุ้มเลยไหม
ทุกอย่างก็เท่ากัน
ตรงเฉย
ขอกระทบไหล่ดาราไฟตรงหน่อย
เอาไงเอาไงจะเล่นแบบไหนพูดได้พูดมา
ไหนๆก็เล่นอุ้มไหนๆก็เล่นอุ้มกันของก็เท่ากันก็เล่นอุ้ม
รั่วพี่ก๊อฟ
อุ้มอ่ะ
ผมอยากโดน2-2ก่อน
ใช้ไม่เป็นเลยนะพวกมึงใช้
จริงนะพี่แผล
มันสดจีนะแผลมันสดจีเมื่อกี้เลยนะ
ก่อนเอาโน
มันผมว่าหลายคนอ่ะน่าจะคุ้นแล้วอ่ะ
พี่ลองขึ้นก่อนพี่ลอง
ไม่อยากเอาไฟตรงก่อนไหม
พี่ต้องถามเขาก่อนดิพี่
ไม่พวกมึงอ่ะ
พี่ต๊อดฟังนะเอาไฟตรงก่อนเชื่อผมจริงๆจริงๆนะ
กูมองว่าไฟตรงก่อน
ไฟตรงดับ
เพราะว่าถ้าไปเล่นไอ้นั้นอ่ะ
เดี๋ยวปวดหัว
มันจะได้หยองถึงแหย่งเว้ย
เล่นวันนี้ก่อน
มาอุ้มมัน
ไม่เล่นเลย
พี่กระท้าไฟตรงมันตอนนี้เลยท้าไฟตรงมันตอนนี้เลย
เอาไฟตรงตอนนี้ก่อนครับผมบอก
เอาไฟตรงตอนนี้ว่าใครอยากวอร์มเขาออกไปละ
MKK ออกอย่างนั้น
มีใครเนี่ยกล้าตรงเนี้ยเขาขอไฟตรงก่อนเนี่ยเขามาขอไฟตรงก่อนไหมตรงเนี้ยตรงนี้เลยเนี่ย
เมื่อกี้ผมยังมีแค่12 คนนึง
ไม่รู้ครับไม่เห็น
ตรงนี้เขาถามเนี่ยใครอยากไฟตรงเขาก่อนไหมล่ะเขา
อย่าเดินแรงครับเดี๋ยวล้ม
ลองแกงหกนะ
ค่อยไปบัฟในตอรี่ดิตอนนี้เคลียร์ให้จบก่อนเอาแบบไหนเคลียร์ให้จบก่อน
ลองให้เขารวมกันไหมครับคนจะได้ครบเมื่อกี้เห็นบอกมี12 คน
โอ้ยตั้มอย่างนั้นน้อง
ไม่ก็เราอยากบอมไงใช่ไหมล่ะ
ได้วันนี้ไม่มาเหรอวันนี้
มีแต่ MD อะสิ
อ่ะไม่เป็นไรเอาแบบนี้นะแบบพี่ก่อนดีกว่าพี่ขอเป็นแบบไขว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวหลายๆอย่างเอาเป็นอย่างนี้ก่อนแล้ววันที่3ค่อยมาเพราะพี่เชื่อว่า
โดนจี้กับไดมอนเฮด
ส่วนวันนี้ตอนนี้เลยเนี่ย
ไม่อยากพูดแล้ว
ขออยากวอร์มเนี่ยใครอยากวอร์มปะมีใครเสนอปะ ไม่ใครสนองเขาว่าเขาสนุกเขาอยากโดนเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ยชาวบ้านสามแก๊งเงียบเลยคืออะไรวะ
ไม่มีใครเก่าเลยพี่
จริง
ขอเล่นเป็นอุ้มได้ไหมครับ ไฟตรงผมเล่นไม่เป็นอ่ะ
MK ถ้าทางถนัด MKK หรือเปล่าถาม MKK เลย
MK ไหมครับวอร์มหน่อยไหม
เออเคไม่มีคนเลยเดี๋ยว
ไม่มีคน
คนเท่า
ไม่ผมว่าเราสรุปเรื่องนี้ก่อนไหมครับว่าวันแรกจะเล่นเป็นอุ้ม
ได้ครับ
ไฟตรง
แล้วแบบนี้
ไม่งั้นมันยืดเยื้อ
พรุ่งนี้เล่นเป็นคู่เล่นเป็นคู่ก่อนนะครับยังไม่นัวนะเดี๋ยววันสุดท้ายถ้าวันที่3แล้วยังไม่พอใจค่อยมารวมเป็น2-2
ได้ครับมันได้หมดเลยครับผมได้หมด
โอเคตามนี้เนาะส่วนของเนี่ยเดี๋ยวถ้าเคลียร์อะไรจบหมดแล้วเนี่ยแก๊ง LK MK HLD เนี่ยไปรับที่แอดมินนะ
เขายังไม่อยากเล่นไฟตรงกับเราเลย
จะไม่ขอนาโนเหรอเจ้า
แล้วก็ระหว่าง
ไม่คือยังไงพรุ่งนี้เล่นยังไงนะ
พรุ่งนี้เล่นอุ้มครับอุ้ม
ใครบ้างใครเจอ
MK KOD LK
นาโน
เสียไม่ได้ AMD
พี่กิตเมื่อกี้เราเล่นกัน
ไม่ก็คือเล่นพร้อมกันเหรอพี่
พร้อมกันเลย
หรือไงเนี่ย
วัน
ละสองคู่
วันละสองคู่เลยเล่นไพ่เลยสองคู่เพราะนั้นมัน
ผมว่านาโนมันไม่มีผลเยอะขนาดนั้นเลย
ไม่ตอบกันดิ
ไม่รู้เว้ยว่าระบบ
ไม่แต่ว่ามันยิงไม่โดนตัวเลยนะแกต้องเข้าใจนะ
จากมึงยิงนัดเดียวแล้วล้มใช่ป่ะมึงเคยเล่นมึงใช่
ก็ถูก
มิ่งหลายอย่างนะ
พี่กิตก็ลองคุยดิพี่กิตลองคุยก่อนไหม
ทุก gameplay ใหม่ๆเราจะเอ๊ะเสมอแล้วมันเอาจริงอย่าลืมอย่าประมาทไว้เราเข้าใจว่ารู้เกมอ่ะ
มี cooldown มีการกด
ใช่เพราะว่าไอเนี้ยมึงค่อยเล่นที่อุ้มดีกว่านาโนอ่ะไฟตรงมึงเอาเป็นแบบไม่ต้องใช้ก็ได้นะบอกเขาอ่ะวัดค่าพลังไปเลยคลาสสิกอ่ะ
ไฟตรงเขาก็ไม่ยอมเล่นเลย
เขาจะเล่นไฟอุ้มอย่างเดียวพี่ที่เขาฟังใช่ไหม
บอกโอเคก็ได้
พี่ลองต่อรองเขาไม่ลองถ้าเขาไม่เล่นไฟตรง
พูดตรงนี้นะห้ามไปพูดกันเองเขาไม่
สองเนาะ
โอเคครับโอเค
สรุปพรุ่งนี้เป็นอุ้มแยกคู่เหรอพี่
แยกคู่ครับแยกคู่
ยากมันเล่นตลอด
กับแล้วรายชื่อเปลี่ยนได้ไหมพี่
ขอถามเรื่องรายชื่อก่อนเลย
รายชื่อก็ส่งมาดิ
เอาเป็นส่งใช่ไหมพี่ไม่ได้เอาตามสล็อตใช่ไหม
ของเราก็อิงมันต้องทำตามรายชื่อดิหมายถึงว่ามึงทำรายชื่อให้พร้อมก่อนเล่นไง
ประเด็นนะพวกนี้มันคนไม่ว่างเยอะ
มาเลยก็ได้นะ
ก็นี่ไงก็ทำรายชื่อเพราะ AMD เขาต้องทำรายชื่อเหมือนกันก็ทำรายชื่อให้ครบพรุ่งนี้ก็เล่น2 ทุ่มครึ่งร้านเลย
ฟรีใช่ไหมพี่
ทำฟรีไม่เป็นไร
พี่ก๊อฟแล้วอันนี้คือ SMD กับ MK เขาสูตรดำเหมือนกันนะพวกผมจะซวยเล่นยาก
ไม่เดี๋ยวไอ้ตรง MK อ่ะไปเปลี่ยนสีก่อน
ลงสูตรแดงให้ผมก็ได้พี่
เดี๋ยวนะ
ให้พี่ลงสูตรแดงให้ผมเพิ่มอ่ะ
ไม่ให้ลงสูตรแดงเพิ่มให้แต่สีแดง
ไม่พี่ผมแล้วเรื่องบ้านเนี่ยพี่ยังไงอะ
เรื่องบ้านไม่เล่นพูดถึงเรื่องบ้านไม่เล่นนะ
ไม่เล่นใช่ไหม
ไม่เล่นบ้านไม่เล่นบ้านทุกแก๊งเลยนะเพราะ AMD เขาไม่มี
เสกบ้านขึ้นมาใหม่พี่
บ้านที่เป็นเอ็กกับพี่ที่นี้เขาไม่ใช้
บ้านเวทบ้างนะพี่
เหรอ
เล่นแต่เขาเล่นยากเขามาใหม่
อย่าเอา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 
พี่
AMD ขอไม่บ้านได้ไหมครับ
ผมว่าอย่างนี้ดีกว่าแป๊บนึงนะคือบ้านไม่ต้องเล่นก็ได้ครับเพราะสุดท้ายแล้วของมันไม่ต้องเซตอยู่แล้วไง
ใช่มันต้องเซ็ตของฟรีอยู่แล้วมึงแค่ไม่ต้อง
เอาแบบสนุกสนุกเอาแบบสนุกสนุกด้วยกันนะไม่ต้องใช้ก็ได้บ้าน
บ้านปิดตายเลยนะไม่มีไม่นั่งใช้ service บ้านเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่าเขาร่วมมือนะอันนี้เราเล่นกันสนุกสนุกนะนั้นไม่แบบไม่เหลี่ยมใส่กันนะ
อยู่แล้วพี่ชมดิ
ด่าได้อะไรได้นะขออยู่ในกรอบในเขตไม่เลื้อนนะอันนี้พูดตรงๆ
รถอะไรคือเท่ากันหมดเลยใช่ไหมพี่
แต่พี่แจกให้ครบ
โอเคครับ
เหมือนกันหมดทุกคนครับไม่ต้องกลัวไม่มีของต่างแน่นอน
ประกอบใหม่ทุกคน
อ่ะทีนี้ สองทุ่มครึ่งถึงตี 2ตี 2สภาสั่งยุติให้
อันนี้ดี ดีครับอันนี้
เดิมพันนะครับมีอะไรเดิมพันกันไหม
มีตังค์เปล่า
ไอ้เขาไม่เอาตังค์ดิเอาอย่างอื่นดิทำไมต้องเป็นตังค์เดียวเดิมพัน
ไม่พี่กอฟครับถ้าตี 2แล้วถ้ายังอุ้มอยู่คือชุบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับยุติเลยยุติถ้าประกาศยุติปุ๊บชุบทันที
เดิมพันด้วยฮังเลไหมล่ะ
ฮะ
ลากต่อซูเปอร์แบ็คไป
อ่ะเอางี้มีเดิมพันกันไหมขำ
ผมมีเดิมพันครับเป็นผู้หญิงในคนในแก๊งคนเดียวครับ เอาเป็นเดิมพันได้ไหม
ๆเอาเดี๋ยวทักลมเรามีไหมของเรามีผู้หญิงของแก๊งคนไหม
ของเราแถมให้เขาสองเลยป่ะบอส
รวยนะรวยจริงนะ
ผมให้2เลยครับ ผมมี
ก็คือถ้าใครแพ้ผู้หญิงของแก๊งนั้นจะไปอยู่แก๊งอีกฝั่งตรงข้ามวันหนึ่ง
ฮัลโหล
ได้ครับพี่ได้ครับ
ของเราไม่ยอมนะไม่เอานะ
ผมมี
โอเคไหมชักนม
เราห้ามแพ้นะ ได้ครับพี่ได้
โอเคนะแปลว่าถ้าใครแพ้แก๊งไหนแพ้ผู้หญิงของแก๊งนั้นจะส่งไปอยู่แก๊งอีกฝั่งตรงข้าม1 วัน
ได้ครับได้
ได้ครับดีครับดีครับ
ลาก่อน
ก็ผมส่งไอ้ดำแทนได้ไหม
ส่งอะไรนะ
ไอ้ดำ
กำลังผู้หญิง
เขาไม่ได้เอาวะ
ห้างเต็มไม่เถีย
เอางี้ก็ได้เดี๋ยวตอนจบอ่ะก็มาถามสับกันใครสับ
ไอ้ไม้ไหมพี่ไอ้ไม้ไหมพี่
เอาหนูก็มั่นใจพี่
เอาวันนี้ง่ายๆเดี๋ยวว่าจบวันแรกอ่ะตอนตี 2เนี่ยเรามาสับคนกัน
สวยจัดพี่สวยจัดแต่เขามีแฟนแล้วนะพี่
ประมาณนี้ก็ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวไปเรียกรับของครับออกไปก็ด่าได้นะแต่พยายามอย่าลงไม้ลงมือก่อนนะ
พี่ก๊อฟรบกวนขอหน่วยงานอธิบายขั้นตอนการเล่นด้วยค่ะ
ถ้าเราแพ้เรา
แป๊บนึงนะทุกคนมาฟังหน่วยงานก่อนเดี๋ยวขอหน่วยงานฝากตั้งบทฟังหน่อย
แล้วเรื่องนาโนเราจะคุยไหม
พูดตอนนี้เลย
อ่ะอีกอย่างหนึ่งครับพี่ขอฝ่ายเรื่องหนึ่งคนที่ได้รับของสวัสดิการอีเวนต์ไปอ่ะกรุณาอย่าไปเล่นร้านนะครับ
เจี๊ยบเลยนะพี่
ถ้าพี่เห็นเล่นร้านพี่ส่งซูเปอร์แม็กเลยนะ พี่ขอพันทีก็ได้ ไม่เยอะ
คืออะไรครับ
ก็นั่นแหละก็เดี๋ยวขอความร่วมมือไม่ใช่ของอีเวนต์ในการเล่นกิจกรรมในเมืองนะครับเพราะคนอื่นเขาไม่ใช่ของ
โอเคครับเรื่องไฟตรงไม่ใช้เกาะนาโนได้ไหมครับ
ใครเล่นไหมล่ะไฟตรง
แล้วไฟอุ้มค่อยใช้ได้ไหมครับ
ไฟตรงไม่ใครเล่นไหมล่ะขำๆเนี่ยเอางี้ป่ะ LK MK รวมกันสัก15 15เจอเขาหน่อยดิขำๆข้ามเวลาเนี่ย
เอาเดี๋ยวกี่คนอ่ะ
FD มีคนครับ
เฮ้ยมีอะไรถาม
เท่าไหร่เรามีเท่าไหร่
เรามี25เอง
25เองบอก
มี25พี่มี
ผมมี25ครับพี่
เนี่ยเอา LK MK รวมกันให้ได้25เลยดิ
60 70อะประมาณ
แล้วแต่
เอางี้แยกๆไปคุย
สายไฟอีกสายไฟอีก
ตำรวจ
เราก็งง
พี่ตอนนี้
ว่า
เขาจะเล่นไฟตรงเหรอ
อ้าวก็เล่นไฟตรงก่อนไม่ใช่เหรอ
เขาจะเล่นเหรอหมายถึง
เขาไม่เล่นนะ
เขาดูเขาไม่ค่อยอยากเล่นเลย
ไม่มันก็ได้วอร์มไงเราได้วอร์มที่นี่ก่อน
เจ้าบ้างแท้
ไม่จะได้รู้สคริปต์ไง